หลังเที่ยงขึ้นยกระดับลงนู่นเลย หลังเกือบหลังเที่ยงนะพอเที่ยงไปแล้วขึ้นยกระดับเลยไม่ต้องวัดเลย
ไอเอกมานี่ดิ ข้างในครับ นี่เขาบอกข้างใน ข้างนอกมันเกะกะคนอื่นข้างในมันแก้
เดี๋ยวจะไปเอาไปที่บ้าน เพื่อไปทำเชิญวิญญาณนะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้เอาลงอ่ะจะไปไว้แถวบ้านเชิญวิญญาณ แล้วก็จะไปที่วัด เทพลีลาจะตั้งอยู่ที่ศาลา2นะครับวัดเทพลีลา ครับเดี๋ยวจะออกตอน2 โมงครับ
สวดกี่คืนครับ
กี่คืน
3 คืนครับ
จะสวด3 คืนนะครับ3 คืนแล้วก็
ทั้งสี่ศพจะตั้งศาลาเดียวกันเลยใช่ไหมฮะ
น่าจะศาลาเดียวกัน ศาลาเดียวกัน
แต้มเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตรงนี้รู้สึกติดใจสงสัยถึงสาเหตุการก่อเหตุครั้งนี้ไหมฮะ
คือผมถามว่าติดใจมีเบื้องหลังอะไรนะคงไม่มีแต่ หลักๆแล้วก็น่าจะเป็นเรื่องของ ครอบครัวก็คือครอบครัวนี่ไม่ใช่ เรื่องครอบครัวชู้สาวอะไรไม่ใช่แต่เป็นเรื่องของ น่าจะเป็นเรื่องของหนี้สิน เพราะว่าผู้ชายเนี่ย ก็มี หนี้สินเยอะ และเราก็ไม่รู้ว่าเขาไป มีหนี้สินกับใครบ้างอย่างไร ส่วนหลานสาวผมเนี่ย เป็นอาจารย์อยู่ที่รามคำแหง นะครับ เคยครั้งแรกก็เป็นอาจารย์ แล้วก็ถูก หางว่าวหางเลข ไปกับการที่ สามีเนี่ยไป เป็นหนี้เป็นสินทำให้หลานสาวผมเนี่ย ต้อง โดน ข้อหาล้มละลาย แล้วพอหมดระยะล้มละลายเนี่ยก็เข้าไป สอบเป็นอาจารย์อยู่ที่รามคำแหงอีกครั้งหนึ่งเนี่ยตอนนี้ก็ยังเป็นเริ่มเป็นอาจารย์บรรจุเรียบร้อยแล้วก็มาประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตนี่อีกนะครับก็ชีวิตของหลานสาวก็จะเป็นอย่างนี้
โกรธไหมฮะกับการที่มาทำครอบครัวหลานสาวด้วยแล้วก็เหลนด้วยเนี่ย
เพราะ โกรธไอ้โกรธเราคงไม่โกรธหรอกเพราะว่าคนทำก็ ก็เสียชีวิตไปแล้วนะครับ ก็เป็นผมถือว่าเป็นกรรมแล้วกันเป็นกรรม
ที่ผ่านมาหลานสาวเคยมาปรึกษาเรื่องเงินเรื่องหนี้สินที่เกิดขึ้นไหมฮะ
คือ ไอ้เรื่องปรึกษาเรื่องเงินทองไม่มี แต่ว่า ก็ถามสารทุกข์สุขดิบกันเนี่ยเคยโทรแล้วก็เคยไปทานข้าวที่ร้านอาหารผมก็เคยไป นะครับ แล้วผมก็เจอกับผู้ก่อเหตุเนี่ยก็เคยเจอนะครับ ก็เขาก็เรียกเขาก็ไม่เคยเล่าอะไรฟัง ไม่เคยขอความช่วยเหลือในเรื่อง คดีความอะไรต่างๆ หรือขอปรึกษาเลยก็ไม่เคย
แต่ในฐานะนักสืบเก่าเนี่ยทราบข้อมูลไหมว่าหลานเขยเราเนี่ย มีหนี้สินหรือว่าไปเกี่ยวพันกับเรื่องอะไรในทางข้างมีไหม
ก็คือก็ทราบว่าเป็นมีหนี้สิน
เกี่ยวกับ
ไปทางหนี้สินเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องอาจจะเป็นเรื่อง รับเหมาเป็นเรื่อง ประมูลงานอะไรเงี้ยนะครับ ก็ไปหยิบยืมกู้เงินเข้ามาและอีกอันหนึ่งก็เป็นเรื่องของผมว่าไปลงเรื่องการเมืองอะไรเนี่ยก็ใช้เงินใช้ทองก็เลยทำให้มันมีหนี้สินผูกพันกันมาเรื่อย
ไอ้ตังที่ว่าเป็นหนี้สินเนี่ย เขาได้ตังสดมา
โอ้ไม่รู้ไอ้นี้เราไม่รู้แต่ว่าเป็นหนี้
ห รือว่าไปยังไง
ก็ไม่รู้เป็นหนี้สินยังไง แต่ว่าก็เป็นหนี้สินคนน่ะ เป็นคนไปหยิบยืมนู่นแปะคนนั้นดึงคนนั้นไปปะคนนั้นคนนี้คนนี้ ถึงเวลาแล้วดอกเบี้ยมันก็ต้องมีนั่นก็ตัวนี้มันก็คงแก้ปัญหาไม่ได้ แล้วที่ยิงกันเนี่ยผมคิดว่า เขาคงเต็มที่แล้ว ตอนนี้ถ้าเกิด เขาฆ่าตัวตายไปเนี่ยผมมองนะที่ฟังกับหลานๆก็ว่าคงอยากไม่ปล่อยภาระไว้ให้ลูก ต้องลำบากเพราะเขารักลูกลูกสองคนนี้มาก
แต่เขาทราบไหมว่าการกระทำเช่นนี้มันจะต้องมีการฟ้องร้องแพ่งกันอีก
ครับ อ๋อไม่ทราบอย่างนี้เราไม่ทราบเราไม่รู้ลึกๆกับครอบครัวเขา
ท่านครับตัวเลขกลมๆพอจะมีมูลหนี้ไหมครับว่าประมาณเท่าไหร่ในสิ่งที่กล่าวมาในปัญหาทั้ง
ผมว่าก็หลายสิบล้าน
หลายสิบล้าน
นะครับ
ไม่เฉพาะแค่กรณีคุณสมรักใช่ไหมครับ
แต่ก็รวมทั้งสมรักแล้วผมว่า
อย่างกรณีคุณสมรักถือว่าเป็นฟางเส้นสุดท้ายทำให้ตัดสินใจไหมฮะ
ก็อาจจะเป็นไปได้นะ ก็อาจจะไม่ได้
สมรักกี่บาทนะ
เห็นมีข่าวว่าเป็น10 ล้านใช่ไหม
ใช่ครับ
ก็เราไม่รู้เราก็
พี่แต้มได้คุยกับคุณสมรักไหมครับเรื่องลอตเตอรี่อะไรอย่างเงี้ย
ยังไม่ได้คุยเลยยังไม่ได้คุยเลย ยังไม่ได้คุยเลยก็ยังไม่รู้นี่ก็ยังไม่รู้ว่าเขารู้จักได้ยังไงนะพอมีข่าวอ๋อไปเกี่ยวพันกับสมรักก็ยังไม่รู้เลยว่ามีข่าวเพราะเขาไม่เคยคุยผมเจอครั้งสุดท้ายที่สภาเชิญหลานเขยที่คนก่อเหตุเนี่ยเขาก็ไม่เคยเล่าอะไรฟัง
ท่านฮะอยากให้ขยายความในกรณีที่มองว่าฟางเส้นสุดท้ายอาจจะเกิดจากการทวงหนี้ของคุณสมรักตรงนี้ยังไงฮะ
นะครับ ก็คงอาจจะผมว่าไม่ใช่ทวงหนี้แบบกลัวนักเลงไม่ใช่แต่เป็นทวงหนี้คือผมว่าเขาหาเงินเนี่ย หมุนไม่ได้แล้วอ่ะ คงหาเงินหมุนไม่ได้แล้วเนี่ยก็จะไปหาหลานสาวผมหลานสาวผมก็คงไม่มีหลานสาวก็เต็มที่และใช้จ่ายในทุกวันในเรื่องลูกเรื่องเต้าเรื่องกินอยู่ก็แย่อยู่แล้วเขาเป็นอาจารย์น่ะใช่ไหมนี่เขาก็ แล้วเป็นหนี้สินเก่าซึ่งจะต้อง เนี่ยคอยใช้หนี้แทนสามีอีกอ่ะเขาจะเอาที่ไหนมาใช้มันไม่ได้แล้วอ่ะ
ครับ หมายความว่ากรณีคุณสมรักอาจจะมายืมมาทวงเงินแล้วก็ทำให้รู้สึกว่ามันกดดันมากๆในเวลาอย่างนี้ถูกไหมครับ
ก็น่าจะเป็นไปได้เพราะว่าได้ข่าวว่าเขา ช่วงหลังเนี่ยสจ.ดำเนี่ยเครียดมาก เครียดมากดูดบุหรี่แบบเครียดนั่งอะไรอย่างเงี้ยผมว่าไอ้ความเครียดตรงนี้ทำให้มันลงกับเรื่องวันนี้
แล้วเขาเอาปืนใครมาฮะ
โอ้ยนี่ไม่ทราบเลยเดี๋ยวจะลองต้องถามต้องไปดูปืนว่าปืนไกลยังไง
เท่าที่รู้นี่คนครอบครัวญาติเนี่ยเคยเห็นอาการว่าเขาเครียดเขาผิดปกติไป
มีเขาบอกเครียดมีคนขนาดข้างบ้านแถวนั้นเขายังบอกเครียดเลยนั่งดูบุหรี่แบบเยอะมาก
อืม
เครียดมาก
พี่แต้มทราบไหมว่าเมื่อวันเกิดเหตุมีการนัดคุณสมรักเพื่อจะเอาเงินมาใช้หนี้ก่อเหตุซะก่อน
ความ
เพิ่งมาทราบทีหลังมาทราบที่ข่าวแต่ไม่รู้เลย
ถ้าเจอคุณสมรักต้อง
ไม่รู้นี่ขนาดญาติยังไม่รู้เลยน้องชายเดี๋ยวน้องชายนี่ก็หลานผมเป็นน้องชายของคนตายก็ไม่รู้ไม่มีใครรู้
ผมถามในมูลหนี้ที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นหนี้ที่เกิดแค่กับตัวสจดำหรือว่าเป็นหนี้ที่ภรรยามีส่วนร่วมต้องชดใช้ด้วยครับ
โอ้ไม่มี ของสจำรอดำอย่างเดียวเพราะ
คนเดียวเลยใช่ไหมส
คนเดียวแล้วเพราะภรรยานี่เขาเป็นอาจารย์เป็นคนสมถะพอสมควร
จดำคนเดียวเลย ที่ผ่านมาเนี่ยภรรยาเขาช่วยใช้หนี้ด้วยไหม
และเนี่ยนี่ก็น้องเนื้อก็ช่วยดินี่ยังนี่เป็นน้องชายนี่ก็เอาเงินน้องชายไปหลายล้านเนี่ย
เพื่อจะไปใช้หนี้สจดำ
ก็ไม่รู้คือก็เอาให้สามีไปไม่รู้ว่าไปทำอะไรนี่ก็ต้องเป็นหนี้เขาอยู่นะ
ตอนนี้พอทราบไหมว่าทรัพย์สินหรือว่าในของผู้เสียชีวิตทั้งหมดเนี่ยยังพอมีอยู่ไหมตังเงินสดหรืออะไร
ผมว่า ไม่มีเพราะนี่ยังเป็นหนี้น้องชายอยู่เลย
พี่แต้มครับก่อนก่อเหตุนี้ได้โทรไปหาหรือทักไปหาใครในหมู่ญาติไหม
อ๋อไม่มี ก็นี่ไม่รู้กันน้องเนื้อก็ไม่รู้ก็เป็นเหมือนปกติอ่ะเหมือนปกติ
ก่อนหน้านี้มีวี่แววเรื่องการใช้ความรุนแรงภายในครอบครัวไหมอะคะมีการสื่อสารไหมคะ
คือการทะเลาะวิวาทในครอบครัวเนี่ยก็มีอย่างถามหลานนะว่ามันเป็นเรื่องปกติของครอบครัวก็มีการทะเลาะวิวาทกันแต่ก็ไม่ได้รุนแรงอะไรนี่เวลาทะเลาะกันเนี่ยพอ ลูกอยู่ด้วยเนี่ยเขาจะ ไม่ให้ลูกรู้เลยเพราะว่าเขาไม่อยากให้ลูกเห็นเนี่ยบางครั้งก็พาลูกไปเที่ยวไปอะไรเนี่ยเขาพยายามไม่ ให้ลูกมี
ผู้การสงสัย
ความกระทบกระเทือน
พี่แต้มครับปมฆาตกรรมปมชู้สาวอันนี้ตัดทิ้ง
ไหมกับการก่อเหตุเนี่ยมันถึงได้มีปืนถึง
โอ้
เลยใช่ไหมฮะ
หลายกระบอกแล้วนะ
มาเลยตัดไปเลยเป็นเรื่องนี้อย่างเดียว
ส่วนตัวคือมุ่งเรื่องหนี้สินเลย อย่างเดียวเลยใช่ไหมฮะ
แล้วสงสัยไหมฮะกับเหตุการณ์เนี่ยมันใช้ปืนหลายกระบอกเหลือเกินนะ
ก็นี่เนี่ยผมยังจะถามว่าทำไมต้องใช้ อะไรก็บอก ทุกกระใช้ทุกกระบอกหรือเปล่าบางทีอาจจะ มีมาวางไว้ต้องไปดูกองพิสูจน์หลักฐานว่าใช้ปืนกระบอกไหนแต่ที่แน่ๆก็ใช้ลูกซองใช่ไหมตอนที่ฆ่าตัวตายแต่ปืนที่ยิง หลานแล้วก็ภรรยาเนี่ยผมไม่รู้ว่าใช้กระบอกไหนบ้างเพราะเดี๋ยวกองพิสูจน์หลักฐานก็ต้อง
ยังคงติดใจอย่างจากคำถามเมื่อกี้ค่ะติดใจสาเหตุการเสียชีวิตไหมคะว่าเป็นในเรื่องของการฆ่าตัวตายจริงไหมหรือว่าเป็นอย่างอื่น
โอ้ โอ้ไม่มีหรอกครับก็เป็นการนี่แหละก็ฆ่าแล้วก็ฆ่าตัวตายไม่มีสาเหตุอื่น
ขอสอบถามน้องชายหน่อยครับว่าตอนนี้ รู้สึกยังไงแล้วยังติดใจไหมว่ากรณีที่เกิดขึ้นกับพี่สาวเนี่ยฮะ
ผมว่าไม่ติดใจอะไร อยากทำ อยากทางพิธีอะไรต่างๆให้ดีให้กับครอบครัวนี้ครับ ก็ไม่มีครับ
พี่สาวติดต่อไปหาคุณล่าสุดเมื่อไหร่ครับ
ปกติทางผมเองก็คุยกับพี่สาวเรื่อยมาครับ
อืม
ก็ไม่ได้คุยเรื่องนี้หรอกครับครับ
คุยกันทางไหนครับปกติทางไลน์หรือว่าโทรศัพท์ครับ
ก็ทั้งสองครับ
อืม
ครับ
แล้วได้คุยกับหลาน
มีสัญญาณอะไรบอกไหมฮะว่าเอ๊ะมันมีความเครียดไหมในตัวพี่สาวไหม
ไม่ได้มีครับมันก็แบบเป็นเรื่องของครอบครัวเขาก็มีปัญหากันอะไรอย่างนี้เรื่อยมานะครับแล้วก็ส่วนรายละเอียดตรงเนี้ย มันเป็นอะไรที่ก็ ไม่ได้คาดคิดครับ
คือเรารับทราบปัญหาในครอบครัวของพี่สาวมาตลอดแม้กระทั่งเรื่องหนี้สินด้วย
ครับครับ ก็ทราบบ้าง
อืม
ครับผม
เคยมีการคุยกันไหมว่าพี่สาวแบบหยิบยื่นความช่วยเหลือให้อย่างเงี้ยมีการพูดคุยกันไหมฮะ
พี่น้องต้องช่วยเหลือกันถูกไหมครับ
อืม
ผมก็ช่วยเท่าที่ผมทำได้
แสดงว่ามีการให้ยืมเงินไปบ้าง
ก็มีอยู่แล้วครับ
ปัญหาภาระหนี้สินนี้เป็นมานานแค่ไหนแล้วคะเท่าที่คุยกับพี่สาวอะค่ะ
และส่วนหลานนะฮะ
ผมขอไม่นั่นแล้วกันครับเดี๋ยวผมขอดูแลพี่สาวผม
อืม
ให้เรียบร้อย
และส่วนหลานนะฮะได้มีการพูดคุยกับหลานไหมฮะ
ผมก็ รักหลานแล้วก็อยู่กับหลานมาเรื่อยๆครับ
ครั้งสุดท้ายได้คุยกับหลาน นานยังฮะ
ก็นาน
อืม
ก็ 2-3 อาทิตย์อะครับก็ไปไปมาๆเขาจะนั่งรถมาหาผม
บ้านอยู่ใกล้กัน
ที่บ้าน บ้านอยู่ใกล้กันครับ
อืม
มันมีวี่แววหรือมันมีสัญญาณ
สัญญาณอะไร
ไม่มีครับ
อะไร
บอกไหมฮะ
ไม่มี
อืม
ไม่มีเลยนะครับ
ผมถามใครทุกคนไม่รู้เลยไม่มีใครบอกเลยไม่เขาไม่น่าเชื่อกันหมด
อืม
ไม่น่าเชื่อเลยว่า
พี่สาวเองได้ปรึกษาทางคุณพ่อคุณแม่หรือว่าคนอื่นในครอบครัวบ้างไหมฮะ
ไม่ครับพี่สาวจะไม่ค่อยพูดอะไรครับ
อืม
เขาก็จะเก็บไว้ไม่ให้คนอื่นกังวลใจ
อืมอืม
แต่ละครั้งที่พี่สาวเขามีการยืมเงินเนี่ยครับเขาบอกไหมครับว่าจะเอาไปทำอะไรหรือว่าจะเอาไปทำ
ไม่ครับผมก็ช่วยก็บอกว่าเออต้องใช้ช่วงไหนอะไรยังไงเดี๋ยวแกก็หามาให้ครับ
เราสงสัยไหมกับการที่ยืมหลักล้านของเงินของเราไปว่าทำไมจำนวนมากเขาไปใช้อะไร
ก็ไม่ครับ ไม่เพราะว่าก็รู้ว่า ภาระหรืออะไรที่บ้านก็มีพอสมควรก็เลยก็ไม่สอบถามอะไร
เกี่ยวกับธุรกิจหรือว่าเกี่ยวกับการใช้ชีวิตประจำวันหมายถึงว่าเท่าที่เราทราบ
อันนี้ไม่ทราบ ผมทราบอย่างเดียวว่าพี่สาวอ่ะก็จะใช้ในชีวิตประจำวันส่วนเรื่องหนี้สินกับธุรกิจหรืออะไรยังไงผมไม่ทราบเลย
โกรธสจดำไหมฮะที่ทำกับ
พี่สาวกลายเป็นเสาหลักของครอบครัวมานานแค่ไหนแล้วอะคะในการหารายได้เข้าครอบครัว
ก็
หลายปีแล้ว
ตั้ง หลายปีแล้วครับก็ตั้งแต่เป็นอาจารย์นะครับก็10 กว่าปีได้แล้วครับ
ส่วนปัญหาของพี่เขยเราพอรับรู้ไหม
ไม่ทราบเขา
พี่สาวเคยเล่าให้ฟังไหมว่าพี่เขยเป็นหนี้
ไม่เล่าเลยเพราะว่าพี่เขยเงียบมากครับ พี่เขยเงียบมากก็จะไม่พูดอะไรมากครับแต่ก็จะสังเกตได้ว่าเขาก็จะเครียดๆครับผม
แต่ทำไมถึงรู้ว่าพี่สาวไม่ค่อยมีเงินถึงหยิบยืมยื่นมือให้เข้าไปช่วยเหลือฮะ
ผมอ่ะพี่น้องเราก็คุยกันทุกเรื่องถ้าเกิดไม่มีผมก็
คือเขาเป็นอาจารย์น่ะเขาได้เงินแต่อาจารย์อย่างเดียว
อืม
เขาไม่มีอาชีพอื่นเลยร้านอาหารเพิ่งมาเปิดใช่ไหม
ใช่ครับ
เพิ่งมาเปิด
ร้านอาหารดีไหมฮะท่าน
ก็พออยู่ได้อะครับ
โกรธสจดำไหมฮะถึงนาทีนี้
มันพูดไม่ออกครับพูดอะไรไม่ออกมากกว่าครับ
อยากจะบอกพี่สาวหรือว่าหลานยังไงมั้งครับหากรับรู้ได้
ไม่มีครับ
ขอบคุณครับผมครับพี่มีพี่น้องกี่คนเหรอพี่กำชัย พี่มีพี่น้องกี่คนอะ สาม
ต้องถามว่าลูกพี่ลูกน้อง ผู้การแต้มฮะผู้การแต้มรบกวนนิดนึงผู้การแต้มมีศักดิ์เป็นอะไรกับ
คือ ผมกับพ่อของผู้หญิงเนี่ยเป็นพี่น้องปู่ต่อปู่เป็นพี่น้อง
ลูกพี่ลูกน้อง
ลูกพี่ลูกน้องได้ไหม
ได้
ใช้คำว่าลูกพี่ลูกน้องนะ
ผมเนี่ย ผมกับพ่อของคนตายเนี่ยชื่อเดียวนามสกุลเดียวกัน และบ้านก็อยู่ ในคลองเดียวกันห่างกันไม่มาก
เป็นลูกพี่ลูกน้อง
ใช้อะไรดีอ่ะ
ศักดิ์เป็นลุงหรือเป็น
ปู่เนี่ยเป็นญาติ
อาจจะให้ใช้อะไรดี
เป็นลูกพี่ลูกน้อง
ลูกพี่ลูกน้องนะ
เนี่ยเขานับถือ
ได้เป็นลูกพี่ลูกน้องกัน
เป็นประธานแต่งงาน
เขาจะเรียกพี่แต้มว่าอะไร
โอเคลูกพี่ลูกน้อง
ไปรถที่สินก่อน
หมุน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 ไป
โอ้ย โอ้ยพี่ปล่อยวาง
นะครับ
ใครจะนำ พ่อแดงนำนะนำหน้านะพ่อนะ พ่อแล้วก็ ของกูตามหลัง ต่อไป กูตามหลังสุดอะมึงต่อกูตามหน้าพี่ อันที่สามใช่ไหมอันที่สองต่อพี่เขานะ